กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนค่ะพี่ๆขาพี่ๆ FC น้องระพีนะคะพี่ๆนะพบกับน้องระพี EP ที่ 66 ประจำวันศุกร์ ประจำเช้าวันศุกร์ที่ 22 มีนาคม 2567 นะคะพี่ๆค่ะเช่นเคยค่ะน้องระพีมีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะคะพี่ๆนะ เปิดรายการละ 300 บาทส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ๆนะ ทุกองค์ 300 บาทนะคะพี่ๆขาช่องทางการติดต่อนะคะพี่ๆขาเป็นเบอร์โทรนะคะ 0990841561 นะคะพี่ๆขาหรือจะเป็นแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาที่เบอร์โทรนี้นะคะพี่นะ 0990841561 นะคะพี่ๆขา ขออนุญาตนะคะพี่ๆขาก่อนรับชมคลิปนะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะพี่ๆขาเพื่อที่จะไม่พลาดพระเครื่องพระบ้านทั่วไปจากน้องระพีนะคะพี่ๆขา1วันน้องระพีมา2รอบจะเป็นรอบเช้าแล้วก็รอบเย็นนะคะพี่ๆนะรอบเช้าก็ประมาณ9โมงถึง10โมงรอบเย็นก็ประมาณ5โมงเย็นถึง6โมงเย็นจะเป็นการอัดคลิปแล้วก็เอาลง YouTube นะคะพี่ๆนะจะไม่ใช่การไลฟ์สดนะคะพี่ขาฝากพี่ๆติดตามไว้ด้วยนะคะโอเคค่ะพี่ขาพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ รายการที่1จะเป็นเหรียญมหาเศรษฐีค่ะพี่ขาเหรียญมหาเศรษฐีหลวงพ่อเอียนะคะพี่ๆนะ เหรียญเก่าๆสวยๆเลยค่ะพี่ขา เหรียญมหาเศรษฐีหลวงพ่อเอียนะคะพี่ขาวัดบ้านด่านนะคะ เปิด300 บาทนะคะพี่ขาเหรียญเก่าๆเหรียญสวยๆนะคะพี่นะเหรียญหลวงพ่อเอียนะคะพี่ขารุ่นมหาเศรษฐีนะคะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อเอียมหาเศรษฐีนะคะพี่ขา เปิด300 บาทเท่านั้นนะคะพี่ขาไปต่อรายการที่2จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่ขาเป็นเนื้อทองผสมนะคะพี่นะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินเนื้อทองผสมนะคะพี่ขา เก่าๆเลยค่ะพี่ขาเก่าๆเลยนะคะรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขา เก่าๆสวยๆเลยค่ะพี่ขาเป็นเนื้อทองผสมนะคะพี่นะ เก่าๆสวยๆด้านนี้เลยจ้ารูปหล่อหลวงพ่อเงินเนื้อทองผสมเปิด300 บาทเท่านั้นนะคะพี่ขารูปภาพไม่ชัดยังไงกับขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ด้วยนะคะพี่ขาโทรทักไลน์หาน้องระพีได้เลยนะคะพี่นะขอดูภาพเพิ่มเติมขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่ขาไปต่อรายการที่3จะเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะคะเหรียญหล่อหลวงปู่สุขเนื้อทองผสมนะคะพี่ขาด้านหลังมีจานนะคะพี่ๆนะ ด้านหลังมีจานนะคะพี่ๆขา เหรียญหล่อหลวงปู่สุขด้านหลังมีจานนะคะพี่ๆนะ เหรียญเก่าๆค่ะพี่ขาเก่าๆสวยๆเปิด300บาทเท่านั้นค่ะพี่ขา ไปต่อรายการที่4จะเป็นพระวัดพับนะคะพี่ขา เป็นพระวัดพับพิมพ์ยืนนะคะพี่นะ เก่าๆค่ะพี่ขาเก่าๆเปิด300ค่ะส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ขาเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะพี่นะ เปิด300บาทนะคะพี่ขาพระวัดพับพิมพ์ยืนนะคะพี่นะ ไปต่อรายการที่4จะเป็นพระผงนะคะพี่ขาเป็นพระผงขุดสะนะคะพี่นะ พระผงขุดสะหลวงพ่อเผือกนะคะพี่ขา พระผงขุดสะหลวงพ่อเผือกนะคะเก่าๆเลยค่ะพี่ขาเก่าๆสวยๆนะคะพี่นะเก่าๆสวยๆเลยค่ะพี่ขา ไปต่อรายการที่6จะเป็นเหรียญหลวงพ่อผางนะคะพี่ขา เหรียญหลวงพ่อผางปี12นะคะพี่นะ ปี12นะคะพี่นะเหรียญเก่าๆค่ะพี่ขาเก่าๆสวยๆนะคะพี่นะเหรียญหลวงพ่อผางนะคะพี่ขาปี12นะคะพี่นะตามภาพนี้เลยนะคะพี่ขาเหรียญเก่าๆเหรียญสวยๆนะคะ เปิด300บาทค่ะไปต่อรายการที่7จะเป็นพระปิดตาเนื้อผงนะคะตัวนี้จะเป็นเนื้อผงนะคะพี่ขาปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะพี่นะ ด้านหลังนะคะพี่ขาด้านหลังมีจานไหมอะ น่าจะเป็นจานนะคะพี่ขาด้านหลังมีจานไหม นี่ค่ะตามภาพนี้นะคะพี่นะ เปิด300บาทค่ะพี่ขาเปิด300บาทนะคะพี่นะพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะพี่ขาเก่าๆนะคะพี่นะเปิด300บาทเท่านั้นค่ะพี่ขา ไปต่อรายการที่8จะเป็นเหรียญ นี่ เป็นเหรียญสมเด็จโคสาจารย์ค่ะพี่ขา เหรียญสมเด็จโคสาจารย์นะคะพี่นะ เหรียญเก่าๆค่ะพี่ขาเหรียญเก่าๆห่วงเชื่อมด้วยนะคะพี่ขา เหรียญห่วงเชื่อมด้วยนะคะพี่นะเหรียญสมเด็จโคสาจารย์ห่วงเชื่อมนะคะพี่ขา เปิด300บาทนะคะเหรียญเก่าๆเลยค่ะพี่ขาเหรียญเก่าๆเลยนะคะพี่นะ ไปต่อรายการที่9ค่ะพี่ขารายการที่9จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านเก่าๆเลยค่ะพี่ขา หลวงปู่ทวดเนื้อว่านเก่าๆเลยนะคะพี่นะ เก่าๆด้านนี้เลยค่ะพี่ขาเก่าๆด้านนี้เลย หลวงปู่ทวดเนื้อว่านเก่าๆด้านนี้เลยค่ะพี่ขาเปิด300บาทเท่านั้นนะคะพี่นะ300บาทส่งฟรีมีปลายทางนะคะพี่ๆขารูปภาพไม่ชัดยังไงโทรทักไลน์หาน้องระพีได้เลยนะคะพี่ๆขาไปต่อรายการที่10เลยค่ะพี่ขาจะเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านคล้ายน้ำตกผิวนะคะพี่ขา เหรียญหลวงพ่อท่านคล้ายน้ำตกผิวนะคะพี่นะ วัดจันดีนะคะพี่ๆขา น้ำตกผิวจังหวัดจันทบุรีนะคะพี่นะ เปิด300บาทเท่านั้นนะคะพี่ขา เหรียญพ่อท่านคล้ายนะคะพี่นะ เปิด300บาทค่ะไปต่อรายการที่11เป็นพระปิดตาค่ะพี่ขาเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าๆค่ะพี่ขาเก่าๆเลย พระปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าๆนะคะพี่นะ เปิด300บาทเท่านั้นนะคะพี่ขา ไปต่อรายการที่12จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นค่ะพี่ขา เป็นเหรียญหลวงพ่อกั่น 2469 นะคะพี่ๆนะ 2469 เป็นเหรียญสภาพใช้นะคะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อกั่นนะคะพี่ขา เหรียญเก่าๆสภาพใช้ค่ะพี่ขาเก่าๆสภาพใช้เลยเหรียญหลวงพ่อกั่น 2469 นะคะพี่ๆขา เปิด300บาทเท่านั้นนะคะพี่นะไปต่อรายการที่13จะเป็นพระปิดตาคุกลักนะคะพี่ขาตัวนี้จะเป็นหลังแบบนะคะพี่นะ พระปิดตาคุกลักหลังแบบนะคะพี่ขาเปิด300บาทเช่นกันค่ะพี่ขา ไปต่อรายการที่14จะเป็นเหรียญพระพุทธบาทห่วงเชื่อมค่ะพี่ขา เหรียญพระพุทธบาทห่วงเชื่อมนะคะพี่นะ เป็นเหรียญกลมนะคะพี่ขา เหรียญพระพุทธบาทห่วงเชื่อมนะคะพี่ขา เปิด300บาทเท่านั้นนะคะพี่ขาไปต่อรายการที่15จะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะเนื้อผงนะคะพี่ขาปิดตาหลวงปู่โต๊ะเนื้อผงนะคะพี่นะเก่าๆเลยค่ะพี่ขาเก่าๆเลยนะคะพี่นะ เก่าๆเลยค่ะพี่ขา มีเส้นเกษาด้วยนะคะพี่นะ มีเกษาด้วยนะคะพี่ขา พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ขามีเกษาด้วยนะคะพี่นะ ไปต่อรายการที่16จะเป็นสมเด็จเก่าค่ะพี่ขา เป็นสมเด็จเก่านะคะ ตรงนี้จะมีรอยบิ่นเยอะหน่อยนะคะพี่ขาตามภาพนี้นะคะพี่นะ เก่าๆค่ะพี่ขาเก่าๆเลย เปิด300บาทเท่านั้นนะคะพี่ขาไปต่อรายการที่17จะเป็นสมเด็จเก่าค่ะพี่ขาเป็นสมเด็จเก่าด้านหลัง ประทับตายางนะคะพี่นะเป็นสมเด็จเก่าหลังตายางนะคะพี่ขา เปิด300บาทเท่านั้นนะคะพี่ขา ไปต่อรายการที่18จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขห่วงเชื่อมค่ะพี่ขา วัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะพี่นะพ.ศ.จะเป็น2466นะคะพี่ขา เหรียญสวยๆเลยค่ะพี่ขาเหรียญสวยๆเลย เหรียญหลวงปู่สุขห่วงเชื่อมนะคะพี่นะ2466นะคะพี่ขาวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะพี่นะเปิด300บาทเท่านั้นค่ะพี่ขาไปต่อรายการที่19จะเป็นเหรียญปกหลวงปู่ทิมนะคะพี่นะ เป็นเหรียญปกหลวงปู่ทิมนะคะพี่ขา ที่ระลึกอายุครบ8รอบนะคะพี่นะ หลวงปู่ทิมนะคะพี่ขาวัดละหารไร่ระยองนะคะพี่นะ เปิด300บาทเท่านั้นค่ะพี่ขา ไปต่อรายการสุดท้ายจะเป็นพระถ้ำเสือเก่าๆค่ะพี่ขา เป็นพระถ้ำเสือเก่าๆนะคะพี่นะ เป็นพระถ้ำเสือเก่าๆเลยค่ะพี่ขา ใหญ่ๆเก่าๆเลยค่ะพี่ขาเก่าๆใหญ่ๆเลยนะคะพี่นะ เปิด300บาทนะคะพี่ๆขาเปิด300บาทเท่านั้นนะคะ โอเคนะคะพี่ๆขาน้องระพีลงครบทุก20รายการแล้วนะคะในรอบเช้าผ่านไปนะคะพี่ขาชอบรายการไหนสนใจรายการไหนสามารถโทรทักไลน์หาน้องระพีที่เบอร์ 0990841561 นะคะพี่ขาหรือจะเป็นแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาที่เบอร์โทรนะคะพี่นะ 0990841561 นะคะพี่ๆขาสำหรับรอบเช้าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันอีกทีรอบเย็นค่ะ